มาตรวจหลังทำหน้าอกครบหนึ่งเดือนค่ะหน้าอกเล็กแล้วก็ไม่เท่ากันค่ะ ใส่เสื้อผ้าไม่สวยเนาะ <laughs> หน้าอกไม่เท่ากันค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ใส่ข้างซ้ายสามร้อยแปดสิบข้างขวาสี่ร้อยสิบห้าค่ะ แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะ <laughs> คือดีค่ะ สวยชอบ มันก็ใส่เสื้อผ้ามันก็สวยขึ้นนะคะ จากที่ <laughs> จากที่ไม่เคยมีอะเนาะ จริงๆก็ดูหลายๆที่แต่ว่าก็ดูว่าคือจริงๆโรงพยาบาลนี้มันก็มีชื่อเสียงอะเนาะ ดูรีวิวหลายๆอย่างแล้วก็สวยดีก็เลยเลือก <laughs> เลือกที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลสวยค่ะ ความสะอาดแล้วก็พนักงานเอาใจใส่ดีค่ะ ถ้าตัดสินใจก็คืออยากให้เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ให้มาคุยกับคุณหมอกิตติศักดิ์ดู แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอเขาจะแนะนำมาค่ะว่าให้ทำแบบไหนไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ